ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe หรือกดติดตามนั่นเอง ให้กับช่อง NotNezo and PremPro ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับผม NotNezo และพีมโฟอีกแล้ววันนี้
ทีมโป อยู่กับโน่ด้วย
เป็นเป็นคลิปแรกเลยครับที่จะมา
เล่นเกม
unbox unbox ด้วย
เล่นเกมตึกถล่มโฟมสีสันกันนะครับ ที่ปกติจะเป็นไม้ แกะเลย
อันนี้เป็นโฟม นี่ดูพีมแกะ
อันนี้เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเพิ่งกลับโรงเรียนด้วย
ใช่ครับ แกะยากมากครับ
อาจจะมืดไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ
แกะได้แล้วครับ
ปับ ออกแล้วครับ เปิดเลย ติด
ปองปอง
ปฏิเดิม
เป็นไงมั่ง
ปฏิเดิม
มันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกครับ
เนี่ยพลาสติกห่ออยู่
อ๋อ แล้วเป็นโฟมใช่ป่ะ
ใช่ เราจะมาเล่นกันด้วยไหม
เล่นเนี่ย
จะเล่น
เราไม่ได้ unbox อย่างเดียวใช่ไหมเนาะ
ไป
เราเล่นไหม
เล่น
เอาไกล
อย่าง
ดูดิ เรื่องนี้ถ้าเรา
อ่า เรามาดูที่กล่องมัน
ถ้าเราไม่มีพลาสติกมันจะตั้งได้เหมือนเดิมปะ ตั้งได้ในกล่อง
โอเค ตอนนี้เราก็เออแกะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังต่ออยู่ โอเค
แล้ว
เราไปดูตอนพีมและโน่ต่อกัน ไปเลย โอเค ต่อเสร็จแล้ว นี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาโว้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 
อารมณ์นิ่งอารมณ์นิ่ง
โอเค ตอนนี้เราเสร็จรอบที่สอง โอเคมา
ยา
เฮ้ย
ใครก่อน
อ่ะพิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน
ทำไมต้องก่อนด้วยโอ้
เดี๋ยวก็ดูนะล้มเลยรอบเดียว
เอาจากตรงนี้แล้วกันนะ
พิมพ์พิมพ์ใจเย็นด้วย
เราต้องเลือกฐานที่มันดีๆนะครับ
เย้ เออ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 ล่วงไหมเออ
อย่าแล้วก็มาต่ออย่างนี้
พิมพ์ พิมพ์รอดพิมพ์รอด
ความแน่เลย ยา ยาต่อมาตั้งนาน
เออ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 
มือหนักอ่ะ แพ้โดนตกครับ
เออเอ้
เออ แล้วก็มาวาง
ย
มันไม่ใช่ไม้อ่ะใช่ปะ
เป็นโฟม
น็อตเหรอเอามั่งดิอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
โอเคอ่ะพิมพ์ถ่ายนะ มือนิ่งนะ
ความแน่ครับไอ้ความโดนตีตูด อย่างเช่นน็อต
เราไม่ออกอ่ะ
มันต้องเขี่ยทีนิดน็อตหาฐานดีๆนะไปเอาฐานล่างเดี๋ยวก็คว่ำ เอาแล้วเสียวเสียว
มือจะสั่น
อ่าวางข้างบน
อ่า
ถ้าจะเอาอันเขียวนี้ออก
โอเค
อ่า
ทิม อ่า
โอ้สวยแล้วเนี่ยเสียว
เฮ้ย ไม่ใส่เสื้อ
นี่ไวด้วย ดูดูเราต้องหยิบออกแล้วมาวางด้วยอ่ะนะ อันหนึ่งมันมัน
อันนี้ได้ปะ
แล้วแต่ล่วงไม่รู้นะ
เฮ้ย
ล่วงแน่เพราะฐานนี้ไปแล้ว
เฮ้ยเลือกแล้วเลือกแล้วเลือกเลย
อันอื่นก็ได้
เอาอื่นนะ
อ่าแถวอันนี้เองนะ ล่วงแน่นอนเลย
ล่วงไหมล่วงไหมล่วงไหม กดยัง โอเคมา
สั่นแน่ครับ
ระวังดิ
นี่ตอนนี้จะล่วงแล้ว
ฐานไม่ไหวแล้ว
จะล่วงแล้วฐาน มีฐานกลางอย่างอันเดียว เอาแล้วเอาแล้วน็อต
น็อตปล่อยมือร่วงแน่
น่า
อ่า
สวยแล้วตกมาที่พีมแล้ว
แย่
สวยแล้วแพ้ตกแน่ เชื่อแพ้ แพ้ต้องตก
พิมพ์เก่งพิมพ์เก่ง
อุ้ยลมมาไปไปก่อน
มือคนถ่ายสั่นไปหมดแล้วตอนเนี้ย อุ้ยมันออกไปเยอะเกินไปแล้วอ่ะ
มันใส่ไม่ได้แล้วชโย
เป็นอะไรของมึง
เล่น
อะไรเนี่ย
ฟีโน่ นี่ฟีโน่นี่
มา ล่างสุด
เออฐานมันไม่เหลือแล้ว
ถ้าเอาอันกลางนะ
แล้วอ่าล่วงแน่
เฮ้ยอันมันเหลืออันเดียวแล้วนะ แพลวแพลวล่วงล่วงล่วง
อย่าดิ
ล่วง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 
ปุ้ม
ไม่ได้อะแน่นน่ะ
แล้วอ่ะ
ต้องจับต้องจับไว้ก่อน
อ่ะล่วงล่วงเลย
ฟีโน่เงียบ
เนี่ยฐานพวกข้างบนเนี้ยก็ได้นะ
ไม่ได้
ล่วงล่วงล่วงไงล่วงไง ก็หาหลวมๆอ่ะอย่างเช่นอันนั้นหลวมนะ
นั่นแหละเออ
โคตรว่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ไม่ได้อ่ะ
ล่วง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 
แต่อันนี้มันไอ้นี่สุดแล้วนะ
มันดีสุดแล้ว
แถบนู้นอ่ะ
แถวนู้นมีอันดี
ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือเลย แถมแห้งแถม เร็ว
โคตรอ่ะ เดี๋ยวดู เห็นไหม
ไม่โคตรก็เราเอาข้างบนก็ได้
ดูแววแล้วตึกมันไปด้วยว่าต้องจับไว้ก่อนตึกอะต้องจับอันนั้นไว้ด้วย
จับถ้าปล่อยมือก็จะร่วง
เล่นเขาให้จับเหรอ
เราจับนี่หว่าตอนแรก
มันเอาไม่ออกอะมันเหนียวติดกันมันเอาไม่ออกอะ
เนี่ยอันนี้มีโอกาสนะเสียวเขียวข้างล่างอะ
เห็นนะมันเอาไม่ออกอะ
แล้วมีคนมา
อ่ะแพลวไปแล้ว
ต่อนารถ
โถเอ้ย
ตามเราเลย
อะไรวะฟีโน่ไม่เกี่ยว
โน่โน่อย่านะ เล่นเล่นไม่เลย
พิมพ์จับได้ไหมไม่งั้นมันไปทั้งตึกเลยว่ะ จับไม่ได้
ขอเล่นอันนึงเลยอ่าถ้าถ้าจับ
ต้องจับมันตลอดเลยอะ
ขอเล่น ขอเล่นอันนึงดิถ้าจับถ้าน็อตปล่อยล่วงถ่ายดิ
ถ่ายอยู่ปะน่ะ ถ่ายอยู่ใช่ไหม
พีมพีมขอเล่นอันนึงดิ
โอเค
มันมันจะตกแล้ว
เห็นว่าพีมมันไปด้วยเลยอะ
เดี๋ยวค่อยอีกรอบหนึ่ง
พิมพ์ต้องจับมันไปด้วยเลยนะ
แล้วจับแต่ถ้าปล่อยล่วงมันไม่รู้นะ ไหวเปล่า
เรือ รอด
แต่ที่จริงเขาห้ามจับไม่ใช่เหรอเขาเคี่ยวๆมาเลย
เพราะมันไม่ใช่ไม้ไงก็คือมันมีผิวหยาบมันติดกันอะ เป็นไม้มันเรียบไงมันได้
มา
อันนี้เราจับได้ดีกว่าเพราะว่ามันหยาบผิวมันหยาบเกิน
แน่
พิมพ์จับได้นะ เออเออ ให้ดำนี่จับมั้งนะ
ไม่เอาล่วงแน่
ต่อไปน็อตเหรอ
โอ้
โน่หนึ่งแต่รอบต่อไปโน่หน้าตาหงุดหงิดมากตอนนี้ เราจะเลือกกันไหน
ไหนดีวะ
เรา ไม่ มันดิ
อุ้ยรอด
มันดิ
อ่ะเออโอ้โห
เฮ้ยล้มแน่นั่นไง
โอ้ย
เรียบร้อย โนถามบอลอ่ะ เมื่อกี้โนโดน นับแพ้
เออ บทลงโทษคือ มีบทลงโทษไหม
มี
อะไรตีตูด แต่ยังอื่นไม่ได้เนี่ยมันเนี่ย
ตะยืน
ไม่
อ่ะยิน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 
เฮ้ย โห
อ่า อ่ะ โนตีตูดน็อตดิ
วายแล้วตัวนึงอะ
ตีก่อนนะ สามที
โอ้ เฮ้ย
อ่ะ สามละ
อ่าโดนไปแล้ว พี่ไปไหนอะ
มาแล้ว
เออ ก็จบไปแล้วถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่างที่บอกไปต้นคลิปด้วยนะครับเนื่องจากเสียงดังมากมีแมคโครไปแล้ว